ต่อจากนี้ติงลี่กับยุทธศาสตร์ครับ ติงลี่ยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ครับยุทธศาสตร์ ให้เก็บมาที่ สองพัน ครับยุทธศาสตร์ครับให้เก็บมาที่ สองพัน นะครับ ที่แจ้งที่ สองพัน บาท
หมดยกหมดยกที่หนึ่งครับคนนี้สามยกนะครับมวยสามยก สามยกตัดสินนะครับ ต่อจากคนนี้ติงลี่กับยุทธศาสตร์ครับติงลี่ มวยจอมพระกับมวยศรีนรงค์ แล้วก็คมเฉือนคมกับเพชรพนมทองครับคู่เอก เตรียมด้วยครับ และมีลูกเต๋ายูฟ่า มีเพชรใหม่แกรมมี่ เพียงจัดลงครับต่อไปยกที่สองครับยกสอง วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์อย่าลืมครับชมกันที่ วัดมะกระวันนะวัดมะกระวัน มีมวยป้องกันแชมป์ชิงแชมป์ เพชรแซมสันกับเพชรลังการ ชิงแชมป์ชมรมมวยสาวภาคอีสานรุ่นห้าสิบสี่กิโลกรัมครับ เพชรแซมสันกับเพชรลังการ เป็นงานพระราชทานเพลิงศพ อดีตเจ้าอาวาสของวัด สุขุมาลัยมะกระวัน เก๋ไก่มวยไทยและก็ทีมงานประกบ ให้ชมกันฟรี
มวยคู่นี้สามยกครับนี่ยกที่สอง
หมดยกสองครับอีกยกเดียว ใส่กันเต็มที่ครับมวยสามยก ชกกันสนุก ต่อไปติงลี่ยุทธศาสตร์ครับ มวยประกรณ์พรสรินนะติงลี่มวยของคุณกาว ยุทธศาสตร์ก็มวยทีมงานของรองนงตะออง มวยจากศรีนรงค์
ฉีดยาดิฉีดยาฉีดยา ขวางขวางขวางไม่ต้องตี เบียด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 
พี่เลี้ยงลงครับยกสุดท้ายแล้วครับยกนี้ครับยกสุดท้ายนะครับ
ครับ
ยกสุดท้าย
แดงเก้ามงคลน้ำเงินขุนศึกเล็กครับ ครับคู่ต่อไปลงตัวกันที่ สี่พัน ครับติงลี่ กับยุทธศาสตร์ และก็มีแดงพงพลกับเพชรพนมทองครับ งามเปลี่ยนฉัตรมงคล ลูกเก๋ายูฟ่าเพชรใหม่จอนนี่ครับปิดท้ายครับ
ต่อยกันสนุกครับมวยสามยกเนี่ย ใส่กันทั้งหมัดทั้งแข้ง แข้ง แข้งเจอแข้ง ผิวสวยงามครับอาวุธนี่ครับถือว่าทันกัน ทันกันครับมวยคู่นี้ครับ เป็นมวยสามยก เข้ามาก็เข้าไป ตีมาก็ตีคืน ล็อกแขนกดแขนมีการไล่แขนหาเหลี่ยม หาจังหวะหาโอกาสอยู่ครับ แดงหมุนออกน้ำเงินเดิน โอ้ เตะขาอ้าวขาอีกแล้วขาอีกแล้วขาขาโอ้เนี่ย เป็นชุดชุดใหญ่เอามาขาคืน มา หมดยกหมดยกอ้าวรอผลก่อนครับว่าจะเป็นอย่างไรคู่นี้ กรรมการว่าอย่างไรครับคู่นี้ครับ ชูชีพสีรำรับไปคะแนน ไปไหนเอ่ย ไปทางไหน มาที่แดงครับมาที่แดงครับไม่ผ่านน้ำเงินครับ โอ้โห ถ้าห้ายกนี้สนุกครับมีโอกาสแก้มือกันใหม่